สนใจกู้เงินกับพี่ไหมล่ะจ๊ะ ดอกไม่แพง
ไหนอาการเป็นยังไงบอกพี่สิ
เออ
ก็อยากช่วยยังไงไหนเล่าสิ
โหพี่ผมเพิ่งออกรถมาเองเงินก็ไม่มีจะผ่อนลูกค้าก็ไม่มีก็ต้องกู้กู้ไปใช้เขาก่อนนะพี่
หยุดเลยลองดูงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ก่อนไหม
ฮะงานมะมะอะไรนะ
งานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้
งานอะไรอะ
งานนี้เขาเอาลูกหนี้กับเจ้าหนี้มาเจอกันเพื่อจะไกล่เกลี่ยหนี้ไง
มาเจอกันก็ตีกันสิ
ไม่ตีกันค่ะงานนี้เขาเน้นร่วมมือร่วมใจกัน
แล้วงานมันเริ่มเมื่อไหร่อ่ะ
เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบหก กันยาถึง สามสิบ พฤศจิกาเลยนะ
แล้วจะเข้าร่วมยังไงล่ะ ดูยุ่งวุ่นวายพอหนุ่มมากู้กับฉันเถอะ
งานนี้ไม่ยุ่งหรอกเธอสมัครออนไลน์ง่ายนิดเดียว
แล้วมันต้องทำยังไงอ่ะ
ลงทะเบียนด้วยตัวเองเลยคลิกผ่านเว็บไซต์แบงก์ชาติมันจะมีลิงก์ให้กรอก
แล้วใครเข้าร่วมได้บ้างอะ
แล้วใครเข้าร่วมได้บ้างอ่ะ
ก็คนที่เป็นหนี้และได้รับผลกระทบช่วงโควิดและปีนี้พิเศษด้วยนะเขาเพิ่มประเภทหนี้ให้เข้าร่วมได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นหนี้จำนำทะเบียนรถหนี้มอเตอร์ไซค์หนี้นาโนไฟแนนซ์หนี้สินเชื่อส่วนบุคคลหนี้บัตรเครดิตหนี้ผ่อนรถหนี้ที่อยู่กับบริษัทบริหารสินทรัพย์แล้วก็รวมทั้งหนี้ที่อยู่กับสถาบันการเงินเฉพาะกิจด้วยนะและปีนี้พิเศษมีสถาบันการเงินเข้าร่วมเกือบหกสิบรายเลย
ไปลงทะเบียนกันเลย
อีกทีชื่องานอะไรนะ
งานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่าง
มีหนี้ต้องแก้ไข เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน